สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันที่สวนเหมือนเดิมนะคะ พาส้มสวนคือเก่า พาส้มสวนคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งอัน ป่ายางแล้วมื้อนี้ อันฤดูกาลผลิใบพัดใบเนาะมันสิออกอยู่บ่ ต้นยาง คุณตามันสิออกนำอยู่บ่อันใบมันหล่น มันกำลังแตกใบอ่อน มาดูกันเลย มาดูกันเลย เบิ่งต้นมังคุดต้นนี้ก่อน อ๋อ ต้นมังคุดอยู่ในสวนยางต้นนี้ค่ะ นี่ อ๋อ โห ดกแท้ มังคุด หมากดอกมังคุด เป็นหมากน้อยล่ะ มังคุดคุณยาย มังคุดเป็นลูกน้อยๆแล้วนะคะ อยู่ปลายอ้าพี่ งามแท้นี่ <coughs> ดอกมังคุด มังคุด โอ้รุ่นเดียวกันหมดเลยอยู่ป่ามังคุดเนี่ย โอ้ ป้า รุ่นเดียวกันหมดเลย มีแต่หมากใหญ่ๆ โอ้ โอ้ ต้นนี้ดก มังคุดต้นนี้ดกมากเลย ยางคุณตา แข็งมือบ่อืมคุณตาหยอดน้ำกรดล่ะ ยางมันไอ้ต้นยางมันอันนั้นเนาะนี่ ใบยางมันยังอ่อนอยู่ มันผลิใบมันเปลี่ยนใบมันพัดใบ คุณตาก็บ่ได้หยุดดอกกรีดเอา ของเจ้าของ ยางเจ้าของกรีดเอา เออ อืม คุณตาได้หลายละเด้อนี่ดิ เต็มถังละ เต็มถังแล้ว ยางอันกรีดอยู่ซุมื้อแต่ มันหั้นบ่ค่อยออกมันเป็นอัน ฤดูผลิใบ ฤดูเปลี่ยนใบ มันบ่ออกคือช่วงอัน ช่วงที่มนิสามากรีดหั้นเนาะ ช่วงอันปีใหม่ ธันวามกรา พฤศจิกาธันวาเนาะที่มันอัน ตัด บัดนี้น้องชายเพิ่นมาตัดก็เลยให้เพิ่นตัดบัดนี้ เราก็เลยสบาย เราก็เลยไม่ได้มาตัด แต่เก่ามาตัดตีสามตีสี่ เดี๋ยวนี้น้องชายเพิ่นมาตัดเพิ่นก็เลยอัน เราก็เลยไม่ได้ตัด ยางส้มก่อน บ่ได้มาลงมาดนละ บ่ได้ลงมาอันยางสวนยางโก้แต่เจ้าของบ่ได้ตัดก็เลยบ่ได้ลงมา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอัน บ้านน้อยสวนยาง คุณยายให้สั่งมาเฮ็ดจนแล้วแล้วเด้ บ้านน้อยสวนยาง พร้อมอยู่แล้ว แอมเรียบร้อย แอมเรียบร้อยป่าอันเฮือนอยู่ป่ายาง โอ้ น้องสายมันก็ตัดแหน่บ่ตัดแหน่ ดอกจานเป็นอยู่บ่ปีนี้ดอกจาน ดอกจาน ป่ายางร่มรื่นดีขนาดบ่ได้รกในป่ายาง มันเป็นพื้นที่เรียบเนาะ เป็นพื้นที่เรียบมันบ่คืออัน อยู่แถวภาคตะวันออกอยู่แถวอัน อันนั้น เป็นพื้นเขาขึ้นลงขึ้นลง มันตัดยาก นี่บ้านสวนยาง <laughs> เรียบร้อยแล้ว เออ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 ตกหลุม บ้านสวนยางเรียบร้อยแล้วนี่งามบ่งามบ่ เอามาไว้นอนตัดยางเออ งามบ่งามบ่ บันไดบ่งาม อ๋อล็อกไว้นำเด้อ เออขึ้นก่อนอื้อ ขึ้นเฮือนก่อน สิพานลินมานอนอยู่ถ้าได้ตัดยาง ก๊อกก๊อกก๊อก ใครมาเคาะ ว้าว <laughs> อ่า คักเด้อคักเด้อ ก็เงียบเด้อละเนาะเข้ามาโผ อย่างโลดหรูอลังการ เลิศหรูอลังการสิได้เฮ็ดแบบใดอ๋อ เปิดประตูรับลมชมวิว ปิดไว้ ล็อกไว้ อืม นี่อันนี้ปิด ป้า อุ่นแท้เข้ามาข้างใน อืม เปิดประตูรับลมชมวิวงาม เอา นี่ <laughs> ว้าว นั่งจิบกาแฟ บางพอ ยางมันยังใบยังอ่อนอยู่ รับลมชมวิว เมื่อวานนี้ลูกเสือเต็มอยู่แถวนี้ เขาเดินทางไกล เป็นจุดเป็นจุดอยู่ลูกเสือ ลูกเสือเต็มหมดเลย พารับชมบรรยากาศ รับชมบรรยากาศป่ายาง เบิ่งห้องนอน เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศ อยู่ในสวนหลายหลายหลายอย่าง อยู่ในสวนทุกวันเช้าก็สวน แลงก็สวน มื้อนี้พามาเลาะสวนยางในมื้อนี้ พามาเลาะชมสวนยาง มากอันมังคุดคุณยายเนาะ มังคุดคุณยายกำลังสิ ลูกใหญ่ๆ อ๋อ บ่ได้พาไปเบิ่งดอกทุเรียน ดอกทุเรียนคุณยายกะ เป็นมะเขือพวงละหน่วยน้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่ เดี๋ยวเทื่อหน้าก่อน ให้มันเป็น มาเบิ่งว่ามันสิบานอยู่บ่ หรือว่ามันสิหล่น ถ้ามันบานสิพาไปเบิ่ง อันนี้มันเป็นมะเขือพวง มันเป็นน้อยๆ ส่ำนิ้วก้อยนี่ ทุเรียนคุณยายออกดอกแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า ยืนอยู่เทิงเฮือนได้เนี่ย ยืนอยู่ประตูเทิงเฮือน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย